หลังจากนายณภัทรออกมาเปิดใจในรายการหนึ่งว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาเป็นเวลาที่เขาแหลกสลายที่สุดในชีวิตทำให้หลายคนโยงว่าหมายถึงช่วงเวลาที่เลิกรากับอดีตแฟนสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกล่าสุดใบเฟิร์นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกใบเฟิร์นเผยว่าได้เห็นอยู่ค่ะแต่ไม่ได้ดูตัวเต็มเท่าที่เห็นก็เข้าใจเขามากๆทุกคนมีวิธีฮีลใจของตัวเองตัวเฟิร์นเองก็เคยไม่ไหวแต่วันหนึ่งมันก็ต้องไหวเธอบอกว่าถึงจะเห็นเพียงคลิปตัดแต่สำหรับตัวเองแล้วทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตเธอมองว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเฟิร์นรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นเรื่องดีมากๆไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไรเลยนักแสดงสาวยังเล่าเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เธอจะไม่ลืมเมื่อครั้งไปวัดแล้วมีคุณป้าที่ไม่รู้จักมาก่อนเข้ามากอด และร้องไห้พร้อมบอกให้เธอสู้ต่อไปวันนั้นรู้เลยว่ามีคนที่เสียใจกับเรื่องนี้เยอะมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เจ็บมันมีคนที่รักพวกเราและเสียใจไปกับพวกเราเยอะมากใบเฟิร์นยอมรับว่าก่อนจะกลับมาเข้มแข็งได้เธอก็เคยอยู่ในจุดไม่ไหวมาก่อนก่อนจะไหวก็ไม่ไหวมาก่อนทุกคนค่ะเธอย้ำว่าตอนนี้เลือกโฟกัสการดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกเพื่อเติมความเข้มแข็ง และอยากส่งพลังงานดีๆให้กับคนรอบข้างเฟิร์นอยากเป็นความสุขให้กับผู้คนไม่อยากเป็นความทุกข์ของใคร